เจ้าว่ากบกับบ่จักนี่นี่นี่เปียกๆเลย
แซ่บได้กระปูแม่นี่แซ่บกว่ากระปูเทิกอีก ผักขี่ขมใบนี่นี่
สบายดีสบายดี เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่เนาะเนาะทุกคนบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อประมาณหว่างเจ็ด แปด เก้ามื้อพุ่นแหละทุกคนเป็นผีใส่บี้แข้งนะหลังจากคนเขาคนน้ำแล้วขึ้นขึ้นหลอกขึ้นเหล้าแล้วเป็นผีใส่บี้แข้งเขาคิดว่าตุ่มในตุ่มในบี้แข้งนั่นตุ่มแบบน้ำปักนี่นะเขาเลยยิกมันบัดนี้ยิกมันยามกลางคืนมาลดมาลดไข่บัดนี้ทุกคนเห็นมันไข่ขึ้นในบี้แข้งเมืองครัวนั่นแหละแต่ว่าบวกใส่มันก็ด้านคาอีกบัดนี้มันถึกเส้นถึกเอ็นในในมีแข้งนะมันก็เลยไข่ขึ้นไปใช้ก็ยากลำบากทุกคน <coughs> มันนี่ก็มาหน้าคือเก่าทุกคนมาเผาอันให้เผาหน้าเขานี่แหละแล้วอันเขาแล้วน้ำแล้วก็มาให้มาหน้าคือเก่าหั่นแหละทุกคนมาสิพาทุกคนไปหาอันขุดแถวทงไห่ทงหน้านี่แหละมานี่เพราะว่าอยู่หน้าคนเดียวเด้หลานไปนำแม่เพิ่นนะแม่เพิ่นไปมาหัวอยู่หน้านั้นหน้าเตรียมหน้าอันหน้าน้องทับแขสิเตรียมลงหน้าหน้าแซงอีกทุกคนแล้วก็ถือตอนอันมีแข่งไข่นะเฮาก็เฮ็ดว่าวมาปล่อยเลยเห็นว่าวธนูครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคนเพื่อเพิ่มเพิ่มพามนะเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะอันนี้ทุกคนว่าวสีขาวได้เฮาเฮ็ดครั้งแรกในชีวิตเลยหั่นเด้ลมมันก็แห้งก็บ่แห้งเท่าแต่ละมื้อเนาะว่าว่าวก็บ่ใหญ่ดอกทุกคนบ่ฮอดแมตรซ้ำเด้ดูๆๆๆอยู่หนักเสือกก็เลยขึ้นบ่สูงปานใดเด้เอาเสือกอันนี้แหละมาใส่เสือกน้อยมันขาดทุกคนเอาลองเอามาลองมือนะเสือกเขียวมันหนักเสือกมันเลยขึ้นบ่สูงปานใดกระจูบอยู่เลยทุกคนนี่คันลมมาแห้งมันก็สัดขึ้นมันจากมั่วเลยเนาะเพราะว่าบาวสีขาวนี่เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆนะนี่
บ่นั้นเป็นผีมื้อนั่นแหละ มันเฮาก็แตก มันแตกแล้วมันก็บ่โยบลงหลายเติบเนาะ มีแข้งเฮาไข่ขึ้นเบิดแถวนี้นะเฮาเลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะนี่แหละเฮาบ่ได้ไปถ่ายคลิปเลย มันชะมันเริ่มเซาแล้วมันก็เริ่มซอกเก็ดหั้นเดะเริ่มไข้แน่แล้วมันเซามันสิเป็นน้ำหนองเฮงออกได้แต่ว่าอันนี้มันปากบาดมันตันแล้วมันเป็นรูลงคือรูเข็มแทงนั่นแหละ
บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อคิดฮอด เอฟ ซี จ้อยจ้อยเนาะคิดว่า เอฟ ซี ลืมกันละบ่เจ็บแข้งไปทางใดก็ยากลำบากทุกคนเลยก็เลยมาไร่มานาก็บ่ได้สู้เฮ็ดหยังแบบเราเฮ็ดหยังหนักๆนะมันก็เจ็บนะมันเข่งขึ้นโลดมากับสมุนเราคือเก่าทุกคน หูใหญ่อะไรพี่น้องหูนี่ กบหรือกระปูเด้ หูแรกแหกหมานเลย เนี่ยมันก็ โอ้ลึกเลยหูนี่ เจี๊ยกรู้แล้วนำมันออกมา ถือไม้รู้แล้วฉันมีกบนี่ เด้ กระปู เดี๋ยวขุดก่อน หูแรกนี่เลิกขนาดพี่น้องเอ้ย ชุดแขนเขาเลย โอ้ยกระปู กระปูเถิก กระปูอิดนี่ เด้ คิดว่ากระปูแม่เลิกเลิกกระปูเถิกนี่ สีอิดอิด มันมันตัวหนึ่งละ เหยื่อมือเลย นี่ ตัวที่สองตัวนี้ มึงก็มีกบ ไม่มี โอ้นี่ปูแม่ตัวบักใหญ่เลย ตัวบักใหญ่เลยทุกคน สีอิดอิด โอ้ แซ่บได้กับปูแม่นี่แซ่บกว่าปูเถิกอีก ผักขะแยงงามเลยทุกคนมึงดูผมมันยังชุ่มอยู่หน่อยหนึ่งแถวไหนานี่แหละ ผักขะแยงตัวอัน งัวควายกินน่ะมันป่งออกใหม่บัดนี้ว้าทุกคน เต็มอยู่เลยผม สีอิดดอกมันงามเลยได้นี่ เอาไปแกงใส่น้ำมันเผ็ดแยงใหม่ๆเนี่ยอ่อนๆเนี่ยนี่คักเลยทุกคน อ๋อตัว แล้ว มีน้ำทุกคนนี่ จะว่ากบกับจักนี่นี่นี่เปียกๆเลยธรรมดาบ่เปียกไอ้นี่ขี้ดินนี่ โอ้หูนี่ นี่ทุกคนเดี๋ยวสิแย่ให้เบิ่งใหม่เด้อเด้อเด้อ มีน้ำในหูนี่เด้ แต่ก่อนมันบ่เปียกในนี่เด้ขี้ดิน นี่ นี่โอ้ยเดี๋ยวขุดก่อนเดี๋ยวขุดก่อน เบิ่ง กบใหญ่บ่เด้ โอ้ เดี๋ยวลุ้นนำกันทุกคน เลย แม่นอยู่บ่กบมันฮะ มันก็เปียกลายแท้นี่ มายกมันก่อน โอ้ย น้ำละล่าทุกคน กระปูผู้นี่ กำลังดีใจทุกคนเลย พ่อกับปูผู้ โอ้ยคิดว่ากบคิดว่าได้กบเลยสิดอก อ่ะกระปูก็เอา อืมมัน ไปทุกคนบัดนี้ เอาไปเสียผักขี้ส้มกัน ผักขี้ส้มไปกินกับป่นกระปู บ่ได้กินมานี่ดอกกระปูก็เอาไว้กินมื้อใหม่ เสียผักขี้ส้มเลยผักขี้ส้มกำลังเกิดเราเห็นตอนเราขุดกระปูนะ ดิ ผักขี้ส้มกำลังขมเอาอะไรผักขี้ส้ม บ่แม่นผักขี้สุขม มันกำลังเกิดเลยทุกคน เด้นี่ อืม พอดีอ่อนๆเลย เดี๋ยวจะเสียเมื่อไปกิน เขาก็ลดแล้วนี่ ยังหมอนี่เว้ย ว่ากินด้ามเสียมได้เฮ้ย จะมาข้างใส่ยังผู้ ขันจะครบก็ไปครบมันผู้ออก ด้ามเสียมฟาดตาอีกได้นี่ <laughs> ผู้บ่าวคนใหม่มาเห็นบ่หมอตาเดียวนี่มาค้างใส่เฮากินนี่ อยากให้เฮาซอยเด้ อยากให้เฮาซอยไหลหมอนั่นนี้เด้ เด้เพิ่นบ่แพ้เพิ่นอ่านว่าบ่แพ้มันหั่นนะ หมอตาเดียวนี่เห็นเห็นบ่มาอ้อนเฮานี่ ผู้สาวอันนั้นก็ได้ ผู้บ่าวสองคนจ่อยๆอยู่เพิ่นนี่ มาอ้อนเฮาอีก บางน้ำมันก็เตรียมอยู่นะฮะ มันยังน้อยอยู่ทุกคนเลย อันนี้จะเป็นผักขี้ขมอันนี้มันยังน้อยอยู่ ใบมันก็สีออกจากอิดๆหน่อยนึงคำใหญ่มันก็เขียวคัก นี่ เดี๋ยวมันยังเก็บยากนี่มันยังน้อยๆอยู่ แกงสีเขียดชายนี่แซ่บ เด้ นี่ตัวนี้แม่นผักอันนั้น ผักขี้ขมใบนี่นี่ เบิ่งเดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งผลงานมันนี่ กระปูเฮาเด้ ได้เติบได้ มีแต่กระปูแม่ได้ได้หลายกว่ากระปูถึกกระปูถึกสองสามโตนั่นแหละนี่ ผักขี้ส้มเฮาเอาเอาเอามืออันกินกระป่นกระปูหั่นแหละด้ำเสียมมันอันนั้น ด้ำเสียมมันสั่นได้บ่หลายผักขี้ส้มก็ได้ มันกำลังใหญ่นี่ ก็งามอยู่เด้อทุกคน แกงเขียดทรายเด้เนาะ ปูว้าวเฮาก็ได้ ลมบ่แห้งธนูบ่อยากดังปานใด นี่ เฮาเบิ่งมันนี่ก็คือสิบ่เบิดคืนดอกเบิ่งมาดบ่าวนี่ก็ได้ จูบก็บ่แห้งลมบ่แห้ง โอ้สำนี้ยังบ่อยากตกอยู่เด้ ทุกคนเลย <laughs> ยังงแงกงแงกหาลมอยู่ได้นี่ อ้อ คักแล้ว อืมคือสิบ่เหลือแหละบัดนี้ตกแล้ว อืม เป๊ะลง ลงสู่พื้นดินเรียบร้อยทุกคน รูปร่างหน้าตาของเฮากะบ่าวของเฮาก็สิเป็นประมาณนี้แหละเฮาติดเอา เฮาบ่ได้หยิบได้หั่นเด้ ก็บ่งามมันน้อย มันก็บ่อยากอันนั้นปานใด ลมส่ำใดส่ำหนึ่งนี่บ่ขึ้นหั่นเด้ บ่ใหญ่ทุกคน ปุ๊หางนี่บ่าวน้อยๆแต่หลายแมตร เดี๋ยวเราสิ เราสิทดลองอันธนูให้ทุกคนได้ฟังเนาะ เดี๋ยวเราสิมาแกล้งให้ทุกคนได้ฟังเนาะ พอขึ้นไปเทิงน่ะ มันเสียง ลมนองสนั่นอยู่เนาะแล้วก็มันลมมาบ่อยากมาสม่ำเสมอ ครั้งแรกในชีวิตเลยทุกคน ใบตาลได้อันนี้นะ โอ้ตำหัวเสียงดังประมาณนี้ทุกคน ก็บ่ม่วนปานใดมันเฮ็ดครั้งทำอิฐ ค่ำแล้วได้บัดนี้ทุกคนเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตาม เก็บไว้ลิ้น <laughs> เพราะมันเฮ็ดเพื่อสิได้เด้ บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้า